รถเกี่ยวเขาเกาหลี เออแน่นอนนี่เด้อ ครับพี่น้อง แม่คะนิ่งครับผม สงสัยมาแท้ ฝนตก สองสามมือ สองสามมือให้หลังนี่ฝนตกแห้งครับพี่น้อง ฝนตกแห้ง ข้าเจ้าพากันมาไถ พอดีเลย มือสองสามมือที่แล้วนี่ ฝนตกนี่อากาศร้อนเอ้านะครับพี่น้องเกาหลีไหม ร้อนเอ้าคักอีหลี ผมกันเลยเว่าอยู่ว่า ถ้ามันเอาแบบนี้ฝนตกแบบนี้ ถ้าเบิดฝน หนาวแน่นอนครับผมหนาวอีหลีบัดนี้มื้อนี้ มื้อนี้หนาวครับอีหลีมื้อนี้มื้อนี้ติดลบสององศา เขาเจ้าไถพี่น้องไถแล้วพอดีเลย ไถแล้วนี่เอาขี้งัวใส่แล้วนี่เบิ่งดูนี่ขี้งัวเขาเจ้าเด้อนี่เด้อ นี่ขี้งัว มีตั้งแต่แม่คะนิ่งถ่ายรูปก็นะอือฮึจักบาทเถอะ นี่ครับพี่น้อง เป็นแม่คะนิ่งแล้วครับผมนี่หนาวแล้วแต่ว่าถ้าจะว่าหิมะก็ยังบ่ทันแม่นหิมะนะครับเด้อ ยังไม่ใช่หิมะนะครับผมสวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกคนนะครับ โอ้คือมืดแถวนี้ อุ้ย หนาวพี่น้อง ขณะนี้อากาศ ตอนเช้าของเกาหลีใต้นะครับ ติดลบสององศาครับผม ติดลบสององศา หนาว เดี๋ยวเดี๋ยวสิให้พี่น้องเห็นว่า เขาเค็ดหน้ากันไอเขาเกี่ยวเขาแล้วเบิดแล้ว เขาเกี่ยวเขาแล้วเบิดแล้ว เขาพักกันเฮ็ดหยังเนี่ย เดี๋ยวสิให้พี่น้องเบิ่งนะครับเด้อตอนนี้หนาวครับนี่เพิ่นไถกันแล้วครับพี่น้องพอ เกี่ยวเขาเสร็จเสร็จบัด เกี่ยวข้าวเสร็จไถนาเลยนะครับ ไถกบฟางเลยนะครับพี่น้องครับผม นี่ครับผม นี่คือเกาหลีพอดีไถแล้วฝนตกห่ำมาเนี่ย บางแปลงไถก้อนหนานี่นะครับนี่ แปลงนี่แปลงที่เพิ่นเอาขี้งัวมาใส่แล้ว เพิ่นมาไถนี่ที่ตุกกี้ไถอันขี้งัวให้เบิ่ง ก็พอดีเลยไถหน้าแล้ว ฝนตกใส่ครับพี่น้อง นี่ ขาวอากลาก แม่คะนิ่งนะครับผมนี่ข้าเจ้าก็ไถแบบนี้ครับผมนี่ก็คือว่าไถเพราะว่า ไถเพราะว่ามันให้ฟางมันล่มแน่จักหน่อยนะครับผมให้ต่อเฟื่องนี่ ต่อเฟื่องกับบ่สูงในบ้านนี่เขาเกี่ยวเขาต่ำเนี่ย เกาหลีเกี่ยวเขาต่ำนะครับนี่บ่ถึงสิบเส้นเลยต่อเฟื่องเขาย่างเก่งกับสิบเส้นนะครับ เอ้ามาย่างย่างย่างพี่โอดลมบาดนี่เอาน้ำลมบาดนี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยแต่แต่ นี่ครับพี่น้อง บ้านเฮากะ พยายามนะครับเด้ออย่าพากันเผาฟางครับผมเสียดายเสียดายปุ๋ยครับพี่น้อง แห่งงัวควายแห่งหายากเด้ซุมื้อนี่บ่มีงัวมีควาย หางัวหาควายยากมาก ไถกบภูเขานี่ไถได้ซ้ำใดก็เอานี่ครับพี่น้อง ไถได้ซ้ำใดซ้ำนึงก็เอาบ่แม่นว่าเฮาสิไถแบบกบบ่ให้เห็นหยังเลยก็บ่แม่นนะครับ นี่หน้าแปลงนี่นี่เขาเจ้าเอาเอาเฟืองมาไว้นี่ เฟืองนี่เขาเจ้าเจียวเอาไว้ถ้าเอาเขาในเฮาดินี่นี่กองนี่เด้อ โอ้ยบักทั่วปลานี่เขาเจ้าบ่เก็บเลยบ่นี่มันหนาวก่อนปีนี้หนาวแล้ว ปีนี้หนาวเร็วมากนะครับผม โอ้เขาเจ้ามาเด็ดเอาหมากโอ้บ่ทันมาเอาหมากเอาหยังบ่ มันบ่แก่มั้งนี่ ปลูกซ่าโพด นี่ฟางกองนี่เขาเจ้ากะ เอาไว้ถ้าเอามาเขาในเฮาได้นี่ เอาไว้เข้าในเฮานะครับ เพิ่นจะเอาไปปั้นใส่ใส่ดินใส่หยังนะครับผมให้เป็นปุ๋ยเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อ นี่บ้านนี่ อันนี้ไถมาว่านี่ยะตุกี้ว่าไถมาว่านี่นี่หน้าแปลงนี่ นี่ หน้าแปลงนี่ไถมาว่านี่ครับผม โอ้เขาเจ้าปลูกกระเทียมบ่ไปเบิ่งกระเทียมจักหน่อยว่าพี่น้องเนาะ หน้าแปลงนี้ไถเมื่อวานนี่ครับนี่ หน้าแปลงนี้ไถเมื่อวานนี้นะครับนี่เห็นยาตุกว่า พอดีฝนตกใส่แล้วเพิ่นก็มาไถเลยครับผม ไถกบฟางไว้เลยครับพี่น้องนี่ นี่ไถกบฟางไว้เลย พอดีกับแม่คะนิ่งก็ลงพอดีมาเบิ่งกระเทียมบัดนี้พี่น้อง กระเทียมนี่ปลูกตั้งแต่ ปลูกนานละมั้งนี่ นี่ มันบ่เป็นหยังนี่ครับพี่น้องมันบ่ตายดิเอ๊ะเขาเจ้าบ่คุ้มพยางนี่ว่าแถวนี้ไหม เบิ่งเบิ่งแม่คะนิ่งลงครับพี่น้อง อืมนี่บ้านเฮาเด้อสมัยแต่ผู้เฒ่าผมเคยเห็นเพิ่น อันใบมันนี่เบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่งไอ้แม่คะนิ่งเด้อ นั่น แม่คะนิ่งนะครับผมนี่ แม่คะนิ่งนี่นี่ โอ้ยเล็บมันคือผู้หายคักแต่เนาะว่ามันหูดสามปอบัดนี้ห่ามึงเอ้ย มันบ่เป็นหยังนะครับนี่กระเทียมนี่ งามเลี้ยว กระเทียมงามเลี้ยวครับแต่ว่าเขาเจ้าจะไปขุดช่วงเดือนอ่ามีนาคมนะครับพี่น้อง งามงามกระเทียมงามสมัยแต่ผู้เฒ่านี่ พวกน่ะผู้นึงออกกำลังกายอยู่พุ่นมาพี่มาพี่ อืมยาตุกี้ เตียนคกจอกคกจอกพุ่นเพิ่นหนาว หนาวเปล่ามื้อนี้ติดลบสององศา ออกกำลังกาย <laughs> ได้เอาน้อยๆก็เอา <laughs> มาหาเมียแต่บ้านมาหาเมียปั่นจักรยานมาบ้านหนาวคักหนาวเนี่ยพี่น้อง ปั่นจักรยานมาหนาวแต่ว่าข้างในนี่เหี่ยแตกบัดนี้ อัน ใบกระเทียมเนาะสมัยแต่ผู้เฒ่านี่เพิ่นเอาไปตำใส่บักหุ่งก็แซ่บเด้อครับพี่น้องนี่ นี่ มันบ่ทันเป็นหัวนี่เอาใบมันไปตำเอาใบไปตำใส่บักฮุ่งกระแซ่บบ้านเฮาหั่นสมัยตะกี้ สมัยตะกี้บ้านเฮาปลูกอยู่แต่ทุกมื้อนี้บ่เห็นผู้ใดปลูกแล้วแถวบ้านผม แต่เกาหลีนี่ผู้ใดเขามีที่มีทางเขาปลูกกันทุกคนเลยนี่ นี่กระเทียมนี่ อยู่หน้าบ้านเขาเจ้าที่ผมเคยถ่ายให้หมู่เจ้าเห็นนั่น ช่วงนี้เขาเจ้าปลูกกระเทียมกันทั้งหมดแหละกระเทียมเนี่ยมีหอมปลูกหอมปลูกกระเทียมก็ปลูกง่ายๆกัน อันนี้เพิ่นไถบ้านนี่บ่เฮ้ยนี่ โอ้มัน เดี๋ยวเบิ่งคือจังอันไถไว้โดนเนาะมันมันแข็งเนาะมันมันหนาวไว้เนาะ มันหนาวแล้วมันคือซ่องเก่าเนาะไถไว้บ้านครับนี่ ไถกบฟางไว้เลย อันนี้เขาเจ้าเสียไว้เฮ็ดหยังก่อนนี่เฟี้ยงซุ่มนี่ เอาเขาได้เฮา ใช่ มัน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 สุกจัดเขาก็บ่เอาเด้ อันใดที่มันสุกจัดเพิ่นบ่เอา
เอ้ยมาขอจะเรียบ
หืมเออมาหาเราก็บ่ยากดอก
ว่าตา
นี่มันเขาเอามาไว้
สวยเอามาให้ก็มีอยู่
เฮ็ดเป็นปุ๋ยเป็นหยังแล้วนี่เขาเจ้ามาเฮ็ดปุ๋ยเบิดเลยใบบักเขือพริกเขือเขี้ยพวกงูนี่
ว่ามันหน่วยนะ ของสวยๆมันหน่วยหน่อย
เขาอันนี้ฟางมันเขาเจ้าเจาะเขาได้เฮาไปปั่น อ๋อ สุกไปกาแฟ
โอ้ยมันแต่มันสิเย็น
ไป โอ้ยคะนิ่ง
เออ
แม่คะนิ่งครับผม
ปากบอกหุ่นๆเลย
ฮะ
เรามาไถบางวันพฤหัสเพราะว่าฝนตกวันพุธวันพฤหัสเรามาไถ
โอ้ฝนตกแล้วก็ไถเร็วโอ้มันก็แสดงว่าน้ำตกแห้งคักมาฝนแถวนี้
แห้ง น้ำท่วมร่องน้ำเบิดแล้ว
โอ้ ทั้งคนก็ตกแห้งอยู่แต่ว่า แต่ว่ามันแนวมันอยู่โรงงานเนาะมันก็บ่ได้รู้สึกว่ามันสินั่นเนาะ
บ่หวานดอก
มีอะไรบ้างโอ้ขนมซุ้มเขาไปไหว้เจ้าไหว้ศาลตัวนั้น
เออแล้วยัง
แต่มันหวานคักหวานจัดขนมมันนี่หวานจัดคัก
หวานใส่นี่ซื่อๆอยู่มีแต่มัน
อันนี้น่ะ
เออ มันเป็นคืออันถั่วเหลือง
โอ้ ข่อยว่ามันหวาน
มันเป็นคือถั่วเหลืองเอาฟางไว้จัง
ข่อยว่ามันหวานอยู่เด้ล่ะ
โอ้ยเจ้ามากินบางแนว
นี่งานมื้อนี้ นี่คืองานในวันนี้นะครับผม
มันมันเป็นมันเป็นถั่วเหลื้องอัดข้างในน่ะเนาะ
โอ ย หน้าหนาว
มันหวาน
ใส่มาลองซิมึงดู วันนี้หนาวไหมจ้า
โอ้หนาวบ่หนาวก็เบิ่งเอาเลย <laughs> เบิ่งชุดนั่นเลยชุดเดียวนี่ล่ะ
วันนี้ติดลบเท่าไหร่
ติดลบสองบ่
วันนี้ติดลบสององศานะครับผม หนาวมากนะครับขณะนี้ตอนนี้เที่ยงนะครับผมเมื่อเช้านี้
แดดก็แดดบ่อุ่นเด้อแดดหนาว
แดดก็แดดหนาวนะครับผมอุ้ยลมบาดนี้ บุ้ยลมบาดนี้
ว่าแดดอุ่นคือบ้านเฮาเด้แดดหนาวเด้
แดดบ้านนี้โอ้ยกะยามนี้เนาะ บ้านเฮายามหนาวไปตากแดดกับอุ่นนี่เนาะ
เออ
แต่บ้านนี้นี่เว้ยตากแดดก็เย็นคือเก่า
เจ้าตากแดดตัว
ปากแห้งซื่อๆบ้านนี้ หนาว โอ้หากินข้าวกันมาเลย นี่แหละครับการเฮ็ดนาของประเทศเกาหลีใต้ เขาเจ้าเฮ็ดประมาณนี้แหละ พ่อ พ่อตั้งแต่เกี่ยวข้าวแล้วเขาเจ้าก็พากันไถเลยนะครับพี่น้อง ไถกบฟางไว้ก็พอดีฝนตกมาใส่ เอาว่าคลิปนี้ฝากฝากไว้แค่นี้ผมสิเฮ็ดงานแล้วมารับจอบนำเมียคือเก่าครับผม ขอบคุณขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจสนองวรรณษาตลอดมานะครับเด้อ ขอทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญทั้งพี่น้องทั้งเมืองไทย ทั้งเกาหลี ทั้งยุโรปอเมริกาทั้งเอเชียทุกคน ทั้งพี่น้องชาวสปปลาวนะครับเด้อ ขอให้อยู่ดีมีแห้งทุกคนปลอดภัยจากโรคโควิดทุกคนครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ นี่คือการเฮ็ดนาของเกาหลีนะครับเนาะ เพิ่นก็จะเฮ็ดประมาณนี้ครับผม
มันน้ำมันย่อยมันจะใส่เนาะ มันย่อยมาแล้วมันไปลงหัน ไปฟัง
รถเกี่ยวข้าวเกาหลี เออแน่นอนเลยว่ะ โอ้โห ถอยถอยถอย บ้านเฮาเป็นจังซี่บ่วะฮะ บ้านเฮาเอ้ยคือกันนี่แหละวะเนาะ เขา งามคักเด้เขาเกาหลีนี่ เม็ดเขาเขาเจ้านี่โอ้สุดยอดเลย เขางาม